วันนี้มาไกลนิดหน่อยครับ วันนี้ มาที่อำเภอวาริชภูมิ มางานบุญโรงเรียน โรงเรียนอนุบาล บ้านคำบิด คำบ่อ วาริชภูมิครับ ทำบุญโรงเรียนครับวันนี้ พาเสี่ยวเพิ่นมาหาเสี่ยว ไอ้จุ้ย เสี่ยวเจ้าของโรงเรียนนี่ครับ เจ้าของโรงเรียนปัทรวัน ทำบุญบ้าน ทำบุญโรงเรียน โอ้ย บ่ทัน <laughs> โอ้ย บ่ทันสับ
เอาถ่ายสัก
ขอถ่ายวิดีโอ เออ
ถ่ายไปคุณ
สมาชิกนำรถมานะครับ เนี่ย
ตกไข่ข้ามมาปีบ่าย ช่วงเช้านี่ ถนอมสุขภาพก่อน ซ่อมเครื่องเสียง ซ่อมตู้เย็น พัดลม
เอาออกสิ นี่ครับ เสี่ยวเพิ่นครับ ฮะ
กูยกเราเอาเขาวิดีโอไว้
ตี 4 นี่ข่อยมาแต่ตี 4 เอาปลามา ย่านเอาปลามาเฮ็ดแนวกิน เออ ย่านบ่ทันปลา อยู่บ้านนั่นแหละว่าแม่น้ำโขงนะครับ
บ้านเจ้า
พอได้กินอยู่แล้ว เออ อาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับเนี่ย
อ๋อ มันก็ออกเป็นน้ำตาลน้ำหวาน แล้วก็ใส่ ต้องเทใส่เลยพี่
ใส่บาตรครับ ขนมใส่บาตร โอ้ ครับ
ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ
แต่ข้างหลังได้ยินไหมอะ
ทดสอบ ทดสอบ
แต่ว่ารถอะ ลำโพงอะ
ทดสอบ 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 เทส ทดสอบ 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 เทส เทส ทดสอบ เทส ทดสอบ เทส ทดสอบ เทส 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 ทดสอบ ทดสอบ เทส ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ
บุฟเฟ่ต์ครับ เอาแบบบุฟเฟ่ต์เลยครับ เจ็บ แช่เย็นไว้ก็มี ครับ เอาเท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อ